มาดูแม่บีรัวปืน Nerf กันครับ โอ้โห ล่วงล่วง
ตอนนี้บ้านเราไฟดับ
เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้
ไฟดับ
ไฟดับ
และนี่อะไรเนี่ย
แล้วแสงอะไรเนี่ยอยู่ในบ้านเรา
เฮ้ย บีม ตัวอะไรอะแมงมุม วับแวบวับแวบเต็มไปหมดเลยอะ
จริงเหรอเปิดแฟลชเปิดแฟลช
โอ้
นี่มันแมงมุมเยลหลีนี่บีม
ใช่ป่ะใช่เยลหลี่ป่ะ โอ้นี่น้องบีมเขาเข้าไปรื้อของเล่นมา
อืม แมวของเล่นมาเล่น
เจอแมงมุม
แมงมุมเยลหลีเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงดังๆอ่ะมันจะวิ่งนะ
ได้
ถ้าเราเงียบๆเนี่ยมันก็จะอยู่เฉยอุ้ยมีห้าตัวเลยเหรอ เรามีทั้งหมดกี่ตัวบีแมงมุมอ่ะ
มีหกตัวมั้ง
อ่ะอีกตัวหายไปไหนอ่ะ
เนี่ย ใต้โต๊ะ
ไหน โอ้หกตัวเลยไหนบีมเอามาอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันเอามาอยู่ใกล้ๆกันดิ อย่าเสียงดังเอามาอยู่ใกล้ๆกัน เดี๋ยวป๋าจะปิดแฟลชจะดูไฟมัน
หน้าชนกัน เดี๋ยวสู้กัน
อ่ะอ่ะให้มันสู้กันบีม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โหทำทำกลางความมืดทำกลางความมืด
เอาเลย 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 สู้กันสู้กันสู้กันเลยเขาดันกัน
บีมเชียร์ดิบีมเชียร์
สู้กันสู้กันตัวไหนจะชนะ
บีมเชียร์ บีมเชียร์
ตัวไหนชนะตัวไหนชนะเร็ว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  เวลาเขาได้ยินเสียงดังๆอ่ะ
อ่า
เขาก็จะแบบดันกันเอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ดูตัวนี้มั่งดูตัวนี้อ่ะเชียร์เชียร์เชียร์
เอาเลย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 สีม่วงสู้สู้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 
โอ้โหควิดกันใหญ่แล้ว นี่นี่ตัวนี้มานี่แล้ว
ชมพูสู้สู้ชมพูสู้สู้ชมพูสู้สู้ สีม่วงสู้สู้สีม่วงสู้สู้
แต่ว่าได้ได้ยินเสียงมันก็วิ่ง
สีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้
โอ้โหสีฟ้าแรงโอ้โหตัวนี้แรงอ่ะดูดิ
โอ้โหฟ้าโอ้โหโหกระดกเลยโอ้ หล่น
สีฟ้านี่แรงเยอะนะบีม
บีมบีมมันจะตกมันจะตก อ่าเราลองเงียบอย่าเพิ่งลองเงียบก่อน น่ะเห็นเห็นเอ้ยอย่าส่งเสียงดิ เห็นว่าพอเงียบมันจะแบบ ไม่กระดุกกระดิกอ่ะเสียงดังได้
สีม่วงสู้สู้สีฟ้าสู้สู้สีฟ้าสู้สู้
อ่าเนี่ยก็ประมาณนี้แหละเล่นน่ะ
โอ้ นี่เขาต่อกันอ่ะดูสิ
อืมอ่ะต่อกัน เฮ้ยต้องต่ออย่างนี้ดิซ้อนสามดิซ้อนสามแบบนี้ซ้อนสามแบบนี้แล้วก็แบ่งแบ่งสามแบ่งแบ่งฝั่งละสามแล้วก็ควิดกันอ่า เอ้า
สีเขียวสู้สู้สีเขียวสู้สู้สีฟ้าสู้สู้
สีม่วงสู้สู้สีม่วงสู้สู้สีม่วงสู้สู้
โอ้สูสีกัน
สีม่วงสู้สู้สีส้มสู้สู้สีส้มสู้สู้เอาเลยลุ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 ย
มันไม่ขยับเลยอะ ดึงกันไปดึงกันมาไม่มีทางไหนชนะครับ อ่ะประมาณนี้แต่บี สังเกตข้างหลังปะ เห็นเห็นแล้วหมั่นเคี้ยวมะ
แม่มีวิธี
ไป ไปเอาปืนไปเอาปืน Nerf มายิงให้ล้มเลยหมั่นเคี้ยวเราไปเอาปืน Nerf มายิงแล้วครับมาบีมโซโล่ก่อนคนแรกดูซิว่าบีมจะยิงล้มกี่ตัว โอ้
นัดแรกก็โดนเลย
อุ้ยนัดแรกโดนเลยอะ
แม่นนะเนี่ย
โอ้โห ต่อเนื่องเลยครับต่อเนื่องเลยชักแรงๆชักแรงๆถอดได้นะเขาไม่ยอมถอด
หนึ่งปืนอันมันเริ่ม
โอ้โห
โอ้ทำอะไรสับปะรดไม่ได้
ตัวนี้แข็งแรงอ่ะ ไม่ล้มเลยอ่ะบีม
มันแบบว่าไม่โยกเลยอ่ะ
ใกล้ๆใกล้ๆบีมใกล้ๆเพิ่มความแรงเข้าไป
โอ้โห
โอ้โหยังไม่ล้มเลยอ่ะเอาอีก
ขามันแข็งแรงมันมีหาง
ลัวลัว
โห
โอ้โน
บีมแม่นนะ
โอ้บีมยิงโดนสามครั้งเลยอ่ะ
บีมยิงโดนทุกลูกเลยอ่ะ นั่นนะ
โอ้โหไม่โดนครับ
ยิงตัวอื่นบ้างตัวนั้นไม่แข็งแรงมาก
เอาตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่น เอาตัวอื่นยิงอีกยิงอีกลูกลูกค่อยเก็บทีเดียวโอ้ยไกลไปเปล่า มาดูแม่บีรัวปืน Nerf กันครับ โอ้โห ล่วงล่วง โอ้โหมีลูกกระสุนแป๊กไปบ้างครับโอ้โห หมดยังหมดยัง หมดแล้วโอ้โหดูสิครับ กระสุนเกลื่อนเลย ต้องยิงหัวมันหัวมันอ่ะดูแม่ดูแม่บีมลงไป นี่นี่ดูแม่ดูแม่ นั่นไงเห็นว่าล้มไปแล้วอ่ะโอเคก็ตอนน้องบีมเลิกเรียนกลับบ้านนะก็ชวนน้องบีมเล่นของเล่นที่มีนะเป็นของเล่นที่มีอยู่แล้วไม่ได้ไปซื้อใหม่นะก็สนุกสนานมากมายสำหรับคลิปนี้ปาบาทแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ
Stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.